สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับอูนำโชคเด้อครับพี่น้องครับ มีแนวทางเด็ดๆดังๆมาสู่พี่น้อง FC ครับผมครับทางช่องอูนำโชคครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขของปู่ปราสาทเด้อครับผมปู่ปราสาทครับหรือว่าปู่สำนักสงฆ์ปราสาทนะครับพี่น้องเนาะครับเลขผีบอกครับผมเม็ดเดียวหางเดียวเช่นเคยครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่ปราสาทครับน้ำอูนำโชคก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับอูนำโชคส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับอูนำโชคในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขปู่ปราสาทกันเลยครับ ปู่ครับเก้ามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
ขอเจริญพรเด้อ
ครับ ครับปู่กับอูนำโชคเด้อปู่
เก่ามาเชียร์ตลอดน้ำเชียร์
ครับอูนำโชคนำปู่
ปู่นำโชคพร้อม
ครับปู่ครับมื้อนี้ก็
ขั้นบ่ออกอากาศหรือว่าออก YouTube FC ก็โทรมา
ครับปู่
โยมแฟนเพลงหรือว่าแฟน FC ของ
ครับ
ติดแฟนเพลงเนาะ FC ของเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ก็โทรมาหลายหลาย
ครับปู่
อยากให้ออกอากาศแต่ว่าก็จำเป็นต้องติดต่อมาโทรมาหาเพิ่นก็บ่ว่างเพราะงานหลายดีเด้เบิ่งทุกคลิป
ครับปู่อัน
แล้วก็เบิ่งทุกหยดทุกรายการของน้ำเชียร์เลยนะ
ครับขอบพระคุณปู่ครับผม อันปู่ที่ส่งมาอันแม่ปู่คืองามมากแท้
บัดนี้ บัดนี้พร้อมแล้วว่างแล้วเด้อ
ครับปู่
เราก็มาจากหน่อยหลวงปู่บ่ตัวดอกตะกี้หลวงปู่เคยปิดความลับว่าอยู่ไสตอนนี้อยู่ในห้วยขาแข้ง
ครับปู่
ห้วยขาแข้งกับอำเภอลานสักโยมอยู่ใกล้ๆก็โทรหาเรื่อยว่าอยู่หม่องใดสิไปหาหลวงปู่ก็เลยว่าบ่ต้องมาดอกอยู่ในห้วยขาแข้ง
ผม
พี่น้องก็รู้จักกันดีในห้วยขาแข้ง
ครับ
เป็นที่ปฏิบัติธรรมและก็พระสั่งอยู่นี่ล่ะนะ
ครับ
เขาเรื่องเนาะบัดนี้เขาเรื่องเลยเนาะ
เข้าเรื่องปู่บัดนี้ครับผม
ผ่านไปงวดเพิ่นออกสลากอยู่มหาสารคามบอกแล้วอีหลาแฟ้มมันไปพุ่นเด้มันไปพุ่นไปฟังเบิ่งมันไปมันกลับมาบอกเขาฝันว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ห้อง409เด้อหลวงปู่พะนะโอ้ยมันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่รับปิดรับอีหลาเอ้ยโยมบอกหลวงปู่บ่ซื้อดอกแต่ว่าโยมเว้าสู่ฟัง
ครับ โอ้ครับผม
ซื้อบ่ได้ดอก409ตั้งแต่ 901ฮอด9011ก็
<laughs>
มันปิดรับเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเลขมงคล
ครับ
บัดนี้มาเข้าเรื่องวันที่3 มิถุนาผ่านมานั่นก็คืออีหลาแฟนมันเอาหมาบักหลงมาขึ้นหมาที่เอาไปนำมาขึ้นจ้อยจ้อยผอมกับผอม
ครับปู่
เอามาขึ้นแล้วมาขึ้นวันพระที่3 มิถุนาเป็นวันเพ็ญเดือน 6 วันพระใหญ่มาขึ้นแล้วบัดนี้ก็เลยมาเอาหมามาส่งผมแล้วเลยอยู่ใกล้ๆนี่แหละมาขออยู่ใกล้ๆนี่จัก
ครับ
2-3 มื้อก็สิไปหรืออาจสิบ่ไปก็บ่ฮู้แต่ว่ายังบ่ไปเกิดดอก
ครับ
ตราบใดที่ FC ของน้ำเชี่ยเก่ามาเชี่ยอูน้ำโชคบ่ถูกหวย กะสิบ่ไปเกิดดอกอีหลาว่าในหลาแฟมว่านะ
ครับปู่
ก็เลยมาเขียนให้ใส่ไว้ใส่ไม้ที่ธรรมดาหลวงปู่ตื่นมายามมื้อเช้าตี 3น่ะ ตี 3ตื่นมาล้างมาสงน้ำตี 3แล้วก็สิเข้าทำวัดก็มาก่อไฟให้หลวงปู่สวงเพราะว่า ศิษย์หลวงปู่สวงส่วนมากอยู่หม่องใดก็ตามต้องก่อไฟตลอด24 ชั่วโมงนะ
แม่นครับผม
ดังไฟนะ
ครับ
พอดีเห็นไม้เป็นกาบไม้เห็นเลขเขียนไว้งามงามเขียนเลข17กับ37ไว้
17กับ37ครับผม
เขียนเท่านั้นแหละแต่ว่าบัดนี้ เขียนเลยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็เลยถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปว่าเลยก็เลยยัน FC เพิ่นบ่เข้าใจก็เลยเอาปากกาเขียนตามอีกทีนึงเขียนหม่องอื่นดอกเขียนใกล้ๆกันล่ะว่า 1737
ครับ ครับปู่
ต่อมามือต่อมาก็เลยอีหลามาบอกว่าหลวงปู่ ข้างล่างว่าแม่น3เด้อข้างล่างบ่มี3มีแต่ข้างบนใส่137 731
โอ้
731 137 3ตัวตัดเล่นรถข้างบนอย่างเดียวเด้อพะนะ
ครับ บนอย่างเดียว
ส่วนว่าข้างล่างนี่ใจพ่อใหญ่สิงัวส้นเล่าเสียชีวิตสิมาบอกดอกข้างล่างบัดนะ
อ๋อล่อเพิ่นบ่ครับผม
อีหล่า แม่นล่ะอีหล่าก็เลยบอกแต่ว่า
เลข
173หรือว่า371เท่านั้นอีหล่าบอกข้างบนอย่างเดียว
ครับ
ก็ให้ญาติโยมตัดเล่นเอาปีหน้าแนวเป็นแนวทางเด้อหลวงปู่พิวาสานี่คำนวณบ่เป็น
หนึ่ง
อาศัยว่าผีมาบอกอย่างเดียวเพราะว่าอยู่ในที่ หม่องหลุม ฝังผี
ครับผม
ที่ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเช่นผูกคอตายบ้างรถชนตายบ้างหรือว่า ทุกอย่างอุบัติเหตุตกน้ำตายอย่างสินะแบบฝังอยู่นี่หมดเลยที่เดียวนะ
ครับ ครับปู่อัน
ฉะนั้นก็เลยอีหลาก็เลยเขียนให้1737แต่ว่าให้ไปร่วมกันอยู่ว่าให้เป็น371137อยู่ข้างบนอย่างเดียวข้างล่างพ่อใหญ่ งัวส้นเสียชีวิตสิมาบอกดอกปะนะ
ครับปู่ โอ้ครับผม
พอดีอยู่มาฮอดวันที่ วันที่5คืนวันที่5พ่อใหญ่มาบอกเด้
อ๋อครับผม
ว่าอีแซมไปแล้วบ่พะนะ ไปจักไปใช้เจ้าหมาอยู่พะนะ มันบอกว่ามันสั่งไว้ว่าให้บอกข้างล่างให้ หลวงปู่เด้อหลวงพ่อเนี่ยเพราะว่าข้างบนมันบอกเรียบร้อยแล้วจักมันบอกตัวใดข้างบนพะนะ
ครับ <laughs>
พอดีพ่อใหญ่เลยมาบอกว่าข้างล่างเลยมีเท่าใดก็แท่งเลย77เท่านั้นข้างล่างพะนะพ่อใหญ่นั่นว่า
โอ้เลขบน
งวดก่อนเราบอก73เนาะ973เนาะ
ครับผม
มัน973มันออก72เราใกล้เคียงอยู่773 ฉะนั้นพ่อใหญ่นั่นแล้วมาบอกคืนวันที่5
แม่นปู
วันที่5 มิถุนาแล้วมาบอกข้างล่างอย่างเดียว77เด้อพะนะ
คืนวันที่ห้าครับ
ฉะนั้นจึงเป็นแนวทางเด้อโยมเอ้ยยะสุวาจะสันจังซี่ หลวงปู่ผีภาษานี่ก็ได้น้ำผีอย่างเดียวบ่ได้น้ำคำนวณบ่เป็น
ครับ
ฉะนั้นผู้ใดรับฟังอยู่ก็สงสัยยังก็โทรมาถามได้คือเก่าล่ะนะเบอร์เก่าคือเก่าเนาะ
ครับปู ครับ
โทรมาถามโดดคือว่าสิมาเยี่ยมยามถามข้าวก็มาได้แต่ว่า หน่วยขายแช่งนั่น เพิ่นให้นั่งปฏิบัติมีกระท่อม ปฏิบัติซื่อๆอยู่หม่อง ที่ เป็นป่าสงวนหรือว่าเป็นป่าสัตว์สงวนมีเสือมีช้างเพิ่นสิบ่ได้ลงมาง่ายๆไปเพราะว่าเมื่อ 3-4 มื้อมานี่ก็พระเพิ่นก็เสียชีวิตด้วยงัวป่ามาชนเสียชีวิตทั้งสามองค์เลยพระนะ
แม่นอยู่ครับผม ครับผม โอ้ครับ
ปีกายนี้มองนี่ก็ไอ้เสือก็กัดหลวงพ่อนั่นเล่าบ่ฟังเล่าบ่นั่นเล่าบ่ฟังคำหมู่เล่าหันหนีห่างหมู่ก็กัดเล่าตายเล่าเป็นคนมุกดาหารนะ
ครับผม
ฉะนั้นก็ จังเรื่องแล้วก็เมื่อ ปีกายคือกันก็สร้างก็เหยียบ มหาพามหามาจากกุละ จากกำแพงเพชรมาอยู่นี่ก็ตายคือกันฉะนั้น
ครับ
มองนี่เป็นมองที่ เขาเอิ้นหยังเหรอมองที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมองที่อาถรรพ์ที่สุดไปมองหวยขายแข่งนี่นะ
ครับปูครับผมถือว่าน่ากลัวครับ
ฉะนั้นขอจบก่อนที่จบรายการหรือว่าจบ คลิปนี้ก็ขอบอกญาติโยมทุกผู้ทุกคนหลวงปู่ผีภาษาก็บ่แม่นคำนวณบ่เป็นดอกอาศัยว่าผีบอก
ครับปู
อีหลาแฟมตราบใดที่คันบ่ถืออีหลาแฟมสิว่าไปเกิดเอาจนพี่น้องถือไปเกิดฉะนั้นงวดนี้เพิ่นบอกว่า17
ครับ
1 17แล้วก็37
ครับ
แต่ว่ามาร่วมกันแล้วให้เป็นว่า173หรือ371ข้างบนไปเลยข้างล่างบ่มี3มันวางสี่ข้างล่างเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ที่งัวชนเสียชีวิต เรามาบอกเลยล่ะข้างล่างแล้วบอก77พนะจักสิแม่นบ่แม่นนอ
ครับว่าหันกันลดแต้มหนึ่งเนาะปูเนาะ
ฉะนั้นญาติโยมก็ฟังไว้นอ
ว่าหันเพิ่นกันลดแต้มหนึ่งครับผม
แม่นแล้วออกหันเก้า7 72แล้วก็บอกแต้มหนึ่งเหลืออีก73เหลือเป็นออก72เนาะ
ครับ
จะใกล้เคียงอยู่
งวดนี้บอก77ครับผม
ก่อนที่จากไปหรือว่าก่อนสิจบรายการก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน FC ของเก่ามาเชีย
ครับปู่
FC ของน้ำเสียหรือตัว อูน้ำโชค
ครับ
ก็คอยสนับสนุนกันฟังแล้ว Subscribe กดไลค์กด ส่งให้หมู่พวกเพื่อนฝูงหลายๆเนี่ยเด้อให้เพิ่นดังเร็วๆแน่
ครับปู่ขอบพระคุณครับผม
หลวงปู่พิภาษาขอความด้วยพรกาขอจบแค่นี้ขอจะเลื่อนพร
เอา สาธุกับนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับเลขปู่กับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะหางเดียวเม็ดเดียวครับผมอย่าเผลออย่าผ่าเด้อครับผม ครับ173 317หรือว่า137นี่กลับไปกลับมานะพี่น้องเนาะครับผม371ครับตัดเลนก็จะมี1737ละครับผมครับ เม็ดเดียวครับ เอา เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าเลขล่างก็คือ77ครับพี่น้องเนาะครับ จึงใดก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถ่ายคลิปนี้ครับอูน้ำโชคก็ขออวยพรให้ พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกัน16มิถุนายน66เกาะติดไว้เด้อครับผมเดี๋ยวมีเนี่ยเด็ดๆดังๆมาสู่พี่น้อง FC ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ